คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบสงัดเหลือเกิน ผมกำลังขับรถกลับบ้านบนเส้นทางเปลี่ยว ที่สองข้างทางมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่ ทันใดนั้น ไฟหน้ารถของผมก็สาดไปเจอเงาตะคุ่มคุ่มยืนอยู่ริมถนน ผมชะลอรถลง คิดว่าเป็นคนโบกรถ แต่พอรถเข้าใกล้ ผมกลับเห็นว่ามันคือร่างของผู้หญิง ร่างของเธอดูซีดเซียว ใบหน้าเหม่อลอย ผมผ้ายาวรุงรัง ดวงตาเบิกกว้าง เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัว ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ผมพยายามเร่งเครื่องให้พ้นไป แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น รถของผมดับกลางอากาศอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ผมสตาร์ทรถเท่าไหร่ก็ไม่ติด ในขณะที่ผมกำลังพยายามแก้ปัญหา เสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นใกล้เข้ามา จากด้านหลังรถของผม ผมกลั้นใจ หันกลับไปมองช้าๆ แสงไฟหน้ารถจับภาพร่างของหญิงสาวคนเดิม ยืนอยู่ห่างจากผมไม่กี่ก้าว เธอยังคงมีสีหน้าเหม่อลอย แต่คราวนี้ปากของเธอค่อยๆแบออกช้าๆ เผยให้เห็นฟันสีดำสนิท ดวงตาที่เบิกกว้างอยู่แล้ว กลับเบิกกว้างยิ่งกว่าเดิม แล้วผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบามาจากปากของเธอ เสียงนั้นฟังดูแหบพร่าจนน่าขนลุก มันดังเข้ามาในโสตประสาทของผม ราวกับอยู่ใกล้แค่เอื้อม มาอยู่ด้วยกันนะ ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง พยายามสตาร์ทรถอีกครั้ง และปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น รถติดเครื่องขึ้นมาทันที ผมเหยียบคันเร่งเต็มที่ ขับออกไปจากตรงนั้นโดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ตลอดทางกลับบ้าน ผมรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ ภาพใบหน้าซีดเซียว ดวงตาเบิกกว้าง และรอยยิ้มที่เผยให้เห็นฟันดำสนิทของหญิงสาวคนนั้น ยังคงติดตาผมอยู่ ผมนอนไม่หลับทั้งคืน นึกถึงเสียงกระซิบนั้นซ้ำไปซ้ำมา ราวกับว่ามันยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่เสมอ